นะคะ วันนี้พามาตามปู่ธุดงค์อุบลนะคะท่านผู้ชม เข้า 3 ตัวเลยนะคะ 995 แล้วก็ 665 นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชม ปู่โทรมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ บอกว่าคำนวณเสร็จแล้วให้ทันทีเลยนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นหลักฐานเก่าเนาะของงวดเมื่อกี้นะคะ 995 นะคะ แล้วก็ตัวรองเป็น 665 นะคะโอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง 3 ตัวเลยนะคะท่านผู้ชม ปู่ธุดงค์อุบลนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแนวทางต่องวดของปู่กันเลยนะคะ ค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากกดติดตามทางช่องไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดแนวทางดีๆ ของทุกๆอาจารย์นะคะป่ะเดี๋ยวไปฟังแนวทางของปู่กันเลยนะคะ
อาจจะเล่นบ้าง
โอ้เป็นไงครับปู่หกหกหกห้าเก้าเก้าห้าสามตัวแตกบนล่างเลยครับปู่
อืม
อืมอันญาติโยมได้โชคได้ลาบเยอะไหมครับปู่ที่วัด
โทรเข้ามาหลายสายนะวันเนี้ย
โอ้ครับโทรโทรไปว่าไงบ้างครับปู่
ก็ได้เก้าก็ได้ห้าเก้าตัวเดียว
โอ้ครับเอาแล้วหกหกห้าไม่ได้ใช่ไหมครับปู่
เขาไม่ซื้อ
อืมครับโอ้เสียดายเนาะปู่เนาะเลขปู่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเก้าเก้าห้าแล้วก็หกหกห้านี่สามตัวแตกบนล่างเลยนะครับปู่งวดนี้
ครับ อ้าวจริง
อืมครับเหมือนที่ปู่เคยพูดไว้เลยเนาะถ้าจับถูกนี่สามตัวเป๊ะๆเลยนะครับท่านผู้ชม
อ้าวส่วนนี้มันบอกมาครบบนครบล่างอ่ะ
อ๋อครับอืมก็คือที่ที่ผ่านมาที่ถูกเนี่ยสามตัวเนี่ยถูกในลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมครับปู่
แบบนี้แหละ
โอ้ครับโอ้
ตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่เป็นเป็นไงน้องแมวมาเข้าว่าน้องแมวน่ะ
อืม เอ่อน้องแมวให้เจ็ดเจ็ดห้าครับปู่เสียดายบิดไปแต้มหนึ่ง
อืม
<laughs> ครับอันของของงวดนี้ปู่ต่องวดให้เลยไหมครับปู่งวดนี้ครับ
ต่อวดนี่ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี่หวยออกก็ทำแล้ว
โอ้ครับต่องวดเลยใช่ไหมครับปู่รอบนี้
ต่องวดเลยออกไปก่อนเลย
อืม ครับครับครับ
มันมีคนถูกเยอะนะงวดเนี่ยห้าเก้า
อืม ครับครับปู่ อืมครับอัน
เอา
ก็ FC ท่านไหนได้โชคได้โชคได้ลาภกับปู่ปู่ก็อยากจะสร้างศาลาใช่ไหมครับปู่
งวดนี้ เออนี่จะรื้อจะรื้อหลังคานี่ข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ลงมือทำแล้ว
อ๋อครับครับเนาะ FC ท่านไหนอยากครับ
แต่นี้ ถ้ารื้อเสร็จแล้วจะถ่ายรูปไปให้ดูส่งมาให้ดู
ครับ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 เนาะอืมเพราะว่าตอนนั้นที่แอดมินไปที่อุบลเนาะก็ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ว่าปู่ท่านกำลังจะสร้างศาลาใหม่เนาะหลังคามันรั่วนะครับผม
นี่ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ทำแล้วลงมือทำแล้วเนี่ย
อ๋อครับครับครับอืม
อืมรื้อเสร็จแล้วถ่ายตัวรูปส่งมาให้ดู
ก็คือ ครับครับครับอ๋อมันเป็นศาลามันเป็นศาลาเอาไว้ทำอะไรครับปู่ครับ
ก็ทำทำวัดอ่ะ
อ๋อ
เป็นการเป็นงานใหญ่ๆของเขาก็เข้าตั้งที่ศาลานั่นแหละ
อ๋อครับครับครับ อะนะครับผมใครได้โชคได้ลาภกับปู่อยากจะร่วมบุญกับปู่นะครับผมเนาะสามารถติดต่อปู่ได้เลยนะครับแล้วก็ปู่ต่องวดให้เลยนะครับไม่ต้องรอช้าใช่ไหมครับปู่
ไม่ต้องรอเลย
อืมครับปล่อยก่อนดังกว่าใช่ไหมครับปู่
ก็แน่นอนไม่ต้องไปเอาว่าเสียหาว่าขนาดนี้ยังไปลอกเลียนแบบเขาอีกนะ
อ๋อครับครับปู่อืมของปู่นี่มันของแท้อยู่แล้วเนาะ
ไม่เคยไปเอาเลขคนอื่นมาซื้อ
อืมครับ
ไม่เอาเลขของคนอื่นมาปล่อย
ครับครับปู่อืมสูตรคำนวณของปู่นี่คิดค้นขึ้นมาเองเลยเนาะปู่
ผิดมาเอง
อืมครับครับครับอืมครับงวดนี้มีมีเยอะหรือว่าจะมีน้อยกว่างวดที่ผ่านมาครับปู่ครับ
โอ้ยสามคู่แค่นี้เอง
โอ้ครับครับครับอืมแต่แต่ละงวดนี่แนวทางของปู่มีไม่เยอะนะครับผมถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับ
ก็แล้วแต่อืม
ครับ
ก็แล้วแต่คนที่จะลงทุนไม่ลงทุน แต่ปู่บอกว่าตั้งแต่คำนวณมาปีปีหกสองยังไม่เคยไปเอาเลขใครมาลงสักทีเลยนี่แต่ของปู่คนเดียว
โอ้ครับครับอืมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับที่ว่ามันถูกมาในลักษณะนี้เนี่ยสามตัวบนสองตัวล่างเนี่ยถูกมากี่งวดแล้วครับปู่
แล้วมันมันบอกไม่ถูกอะมันจำไม่ได้
โอ้ถูกจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมครับปู่
มันไม่จำจำไม่ได้มันเข้า
อืมครับแต่ว่าก็เดินดีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับปู่
ก็เดินหนีมาเรื่อยๆเพลงนั้นจะไม่ดังในเรื่องยูทูบหรือปูบนนี่แหละ
อืมครับครับครับ อืมครับครับ
ขนาดในหมู่บ้านนั้นไม่มีใครรู้จักนะเนี่ย
โอ้ครับปู่ครับ
ปู่หลักร้อยเมืองอุบลเขาว่าอยู่ที่ไหนอยู่อำเภออะไรเอ้ยถามเลย
<laughs> ครับอะครับของงวดนี้ปู่มีตัวไหนบ้างครับปู่งวดนี้ครับ
ตัวนี้วิ่งแปด
วิ่งแปดนะครับผม
จับคู่ให้
ครับ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สามตัวแปดแปดเจ็ด
อืมครับแปดแปดเจ็ด
ข้างล่างวิ่งเจ็ด
ครับ
จับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่ง
แค่นี้แหละ
อืมแค่นี้สองตัวโอ้ครับบนล่างอย่างละเม็ดแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
ดังแล้วดังแล้วเม็ด
โอ้ครับโอ้ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับมีไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมอืมของของปู่นี่คำนวณแล้วคำนวณเลยหรือว่าจะมีโค้งสุดท้ายเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
ไม่มีทำคิดนี้คิดเดียวจบเลย
โอ้คลิปเดียวจบเลยนะครับ
คิดเดียวจบเลย
อืมครับครับหรือว่าปู่จะมีเลขความฝันหรือว่าอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับโค้งสุดท้ายครับ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ฝันหรอกฝันก็ไม่เข้า
อืมครับครับอันเดี๋ยวหลานที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นยังยังอยู่หรือเปล่าครับปู่
ไม่มีไม่เคยฝันเห็นมันเลยถ้าจะเชื่อแต่นั่นแหละ
อืม อ๋อครับครับอื ก็คือปู่คำนวณไว้หลังจากที่เลขออกเสร็จแล้วปู่ก็คำนวณไว้เลยใช่ไหมครับ
คำนวณทำเสร็จแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อครับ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 เนาะวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางต่องวดของปู่นะครับผมปู่ก็อยากจะสร้างศาลาใหม่สร้างเฉพาะหลังคาใช่ไหมครับปู่
เออเปลี่ยนหลังคาใหม่มันรั่ว
อืมหลังคาใหม่มันรั่วก็คือว่าเงินงบในการทำเนี่ยก็ต้องใช้เยอะใช้เยอะพอประมาณใช่ไหมครับปู่
เออเยอะเป็นแสนน่ะ
โอ้ครับครับครับเนาะอันถ้าท่านผู้ชมท่านไหนได้โชคได้ลาภกับปู่ก็อย่าลืมนะครับผมอยากร่วมบุญกับปู่เนาะนะครับก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่เท่าไหร่เป็นงวดที่สามนะครับผมเนาะที่
เออ
ได้ปู่นี้ได้มาลงทางช่องแอดมินเนาะปรากฏว่าถูกสามตัวบนสองตัวล่าง
งวดที่สองงวดที่สาม
ครับครับงวดที่สามเนาะอืมงวดนั้นก็หก
งวดที่สองนี่ก็ต้องเข้าห้าเก้า
โอ้ครับครับครับ อืมก็คือปู่ก็จะอันให้ญาติโยมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะเนาะปู่เนาะ
เออปลดแน่ปลดแน่ถ้าใครตามปู่แล้วปลดแน่
สาธุครับปู่ครับครับถ้ายังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายถ้าปู่มีแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเพิ่มความฝันยังไงเดี๋ยวแอดมินโทรหานะครับปู่
เออได้โทรมาก็ให้ตัวเก่าไม่เปลี่ยนหรอก
อืมครับปู่ครับอืมครับครับก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมถ้าใครอยากทำบุญเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรปู่ให้อย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ได้
ครับครับครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรปู่ให้เนาะนะครับขอบคุณปู่มากครับ
เออ
ครับผมครับ
ตาย
ค่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางของปู่นะคะ ก็เผื่อใครได้โชคได้ลาภกับปู่นะคะ ทางแอดมินก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ ปู่ก็กำลังสร้างหลังคาวัดอยู่นะคะท่านผู้ชม วันนั้นก็เดินทางไปอยู่นะคะ ไปถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ หลังคารั่วจริง ๆ เลยนะคะท่านผู้ชม คือฝนตกมานี่เปียกหมดเลยนะคะ ไม่สามารถแบบว่าไปนั่งได้เลยนะคะอาเตรียมแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นเบอร์โทรของปู่นะคะ แล้วก็แนวทางให้ต่อทันทีนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เผื่อปู่มีฝันเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุก ๆ ท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุก ๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ